มหาจุฬามรจ
เปลี่ยนสถาบันว่าเปลี่ยนสถาบันแน่
มหาจุฬามจรสารคาม สมบูรณ์ตามนวรักษ์องค์กร มหาจุฬามจรสารคาม สมบูรณ์ตามนวรักษ์องค์กร
อืมได้ขี้นี่ละ
มหาจุฬามจรสารคาม สมบูรณ์ตามนวรักษ์องค์กร
สอนไหน สอนไหนแต่ว่าให้มันขึ้นเองว่าได้
มหาจุฬามรจ
แยกออกมาเลย
เอาโขกจังหวะเนี่ย
แม่หัวจะรอดที่ไหน
เอาจอเอาจอเอาจอออกว่าเอาจอเอาจอมานั่น
มหาจุฬามจรสารคาม สมบูรณ์ตามนวรักษ์องค์กร
ได้บ่
รอจอนี่นะ
คันมันสิได้อยู่ที่คันว่าไปอันนั้นมอจะรอด
เอาผู้ใดผู้ใดสิคืนอีกบ่มีบ่
มึงล่อมึงทุกคน
เอาเอาแม่แม่สีแม่สี เอาลองว่าเบิ่งก่อน
ขึ้นบ่ได้ดอกขึ้นบ่ได้ดอก
เพื่อเพื่อได้เองใด เสียงห้องหองนะเสียงดังๆนะ
ตั้งกล้องแล้วที่เป็น มหาจุฬามจรสารคามสมมุนตามนวรักนี่แหละมันมหามหาจุฬามจรสารคาม โอ้ย
<laughs>
มหาจุฬามจรสารคาม
จาง
ฮะ
มันมือมันมือมันมือ
นั่งดีๆ เออ ว่าเต็มเสียงเลย มหาจุฬามจรสารคาม
มหาจุฬามจรสารคาม สมบูรณ์ตามนวรักษ์องค์กร
อืม
มหาจุฬามจลสารคาม
เดี๋ยวให้เพิ่นมาผู้เดียว
มหาจุฬามจลสารคามสมบูรณ์ตามนวรักษ์องค์กร
เออหยอดหยอดตรงตาม
รักเดี๋ยวสิบ่หันลิ้นดอกรักสิบ่หันลิ้นแต่ว่าหังมันก็สิหยามเพื่อแทงละ สมบูรณ์ตาม
ว่าต่อเลยตัว
สมบูรณ์ตาม
ว่าต่อเลย
นวรักษ์องค์กร
อ่าเอาเอาไหม มหาจุฬา
มหาจุฬามจลสารคามสมบูรณ์ตามนวรักษ์องค์กร มหาจุฬามจลสารคาม สมบูรณ์ตามนวรักษ์องค์กร
มหาจุฬามจมจลสารคาม สมบูรณ์ตามนวรักษ์องค์กร
รัก
มหาจุฬามจล
รัก
สารคาม
องค์กร
สมบูรณ์ตาม นวรักษ์องค์นวรักษ์องค์กร
มหาจุฬามจลสารคามสมบูรณ์ตามนวรักษ์องค์กร
อันใดหนังสือเฮาก็สินั่นอยู่ หนังสือบ่ทันได้บ่ทันได้หนังสือมันเลยทำนองมันเลยบ่ทันได้นั่น มันเลยเพี้ยนเพราะว่าเฮา
มหาจุฬามจลสารคาม สมบูรณ์ตามนวรักษ์องค์กร
นวรักษ์องค์กร
หามหันลิ้นว่ารักว่าต้องหันรักซื่อๆมันไหนบ่
มหาจุฬามจลสารคาม
มันบ่แม่นรอเรือ สม
สมบูรณ์ตามนวรักษ์องค์กร
ได้แต่ว่ามันมันมันเป็นเน้นโพดนะเน้นตามโพดมันมันมันบ่ไปนำกัน มันจึกลงแล้วก็
มันตามโพดมันตามโพด
แม่นมันมันมันอันนี้โพด
มหาจุฬาม
คันคนโดดน้ำก็คือลงทั้งตัวจังซี่แหมตามออกเลยมันบ่มันบ่ลงแบบอันนี้
จล สารคาม
เอาหัวลงก่อน
บูรณ์ตาม
น้ำมันกระจายแห้งโพด
องค์กร ว่ามันสิ
มหาจุฬามจลสารคาม สมบู ตามนวรักองค์กร
เกือบดีอืมดีขึ้นเอาแม่แตง นั่งนิ่งๆเด้ออย่าไปโยกเด้อ <laughs> อย่าไปโยกเด้อ
ตีไปว่าจัง
<laughs>
มหาจุฬามจล สารคาม สมบูรณ์ตามนวรักองค์กร
เอาแม่นี่
มหาจุฬามจล สารคาม สมบูรณ์ตามนวลักษ์องค์กร
มหาจุฬามจล สารคาม สมบูรณ์ตามนวลักษ์องค์กร
มา
มหาจุฬาเลย
มหาจุฬา
มหาจุฬาเลย
เคยลอง
มหาจุฬา ศึกษาโซ
ไปนั่งมัน
มหาจุฬามจรสมหาจุฬา ม
หาจุฬา
มหาจุฬาม
สารคาม
มหาจุฬาม
ตามนว
จรสารคาม มหาจุฬามรจ
แม่นี่เนาะ เห็นนี่
มานี่มานี่ไหลมา
มหาจุฬามจร สารคาม สมบูรณ์ตามนวลักษ์องค์กร
นวลักษ์องค์กร
นวลักษ์องค์กร
หมาดเป็นตัวพ่ออย่างนี้ค่ะพ่อมันต่างเลยว่า
ปัญญาสถาพร สร้างคน
สร้างคนสร้างปัญญาสถาพร
ในบวรพุทธธรรมนำวิถี
แม่แต่ว่าเขาบอกไป
อ่า
ในบวรพุทธธรรม
นำวิถี
ในบวร
เออ เป็นสั่นละ แต่ว่าไอ้พรกันสถาพรในจังหวะนี่ล่ะว่าเขาเฮ็ดจังได๋สิเขาในไปพร้อมกัน มันมันต้องมันมันสิลากไอ้พรหน่อยนึงแล้วก็จังใน สถาพรใน เอาลองว่าเบิ่งสร้างคนอ่ะสิฟังก่อนพร สร้าง
คนสร้างปัญญาสถาพรในบวรพุทธธรร
นำวิธี
เออเกือบดีเอาไหม สร้าง
สร้างคนสร้างปัญญาสถาพรในบวรพุทธธรรมนำวิธี
มหาจุฬามจรสารคาม สมบูรณ์ตามนวรักษ์องค์กร
หายใจ
สร้างคนสร้างปัญญาสถาพรในบวรพุทธธรรมนำวิธี
เด
เดชบุญคุณค่าบารมี
เดชบุญคุณข้าบารมีข้าบารมี เดชบุญคุณ
ค่าบารมี
อีกรอบหนึ่งเดชบุญ
เดชบุญคุณค่าบารมี
เดช เดชบุญคุณค่าบารมี มันสิต่อพยายามเก็บร่มดีๆนี่ ดีกับไอ้มีกับด้วยนี่ เดชบุญคุณค่าบารมีด้วยพระคุณความดีพระเทพสิทธาจารย์
การนำธรรมข้อบริหาร องค์พระเทพสิทธาจารย์ได้เริ่มเพิ่มพูน
การนำธรรมข้อบริหารองค์พระเทพสิทธาจารย์ได้เริ่มเพิ่มพูน การนำธรรมข้อบริหารองค์พระเทพสิทธาจารย์ได้เริ่มเพิ่มพูน การนำธรรม
ข้อบริหารองค์พระเทพสิทธาจารย์ได้เริ่มเพิ่มพูน
องค์พระเทพสิทธาจารย์
บ่ต้องหยุดว่าตอน
องค์พระเทพสิทธาจารย์
เออ
ได้เริ่มเพิ่มพูน
เออแม่นว่าตอนสั่น
บริหารองค์พระเทพสิทธาจารย์ได้เริ่มเพิ่มพูน
องค์พระเทพมันออกเทพเทพ
องค์พระเทพสิทธาจารย์ได้เริ่มเพิ่ม
องค์พระเทพสิทธาจารย์ได้เริ่มเพิ่มพูน
องค์
การนำธรรมข้อบริหารองค์พระเทพสิทธาจารย์ได้เริ่มเพิ่มพูน
มหาจุฬามจรสารคาม สมบูรณ์ตามนวลักษ์องค์กร
หายใจ
สร้างคนสร้างปัญญาสถาพ
เอาไหมเอาไหมมันคือหลายสารกัน สร้างคนสร้างปัญญาสถาปสร้างคนสร้างปัญญาไอ้สร้างนี่มัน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 คนละมันคนละสร้างตัว
คนสร้างปัญญาสถาพร
สร้างคนสร้างปัญญาสถาพร
สร้างสร้างตัวหัว ย่ำสั่งอยู่กลาง
สร้างคนสร้างปัญญาสถาพร
สร้างคนสร้างปัญญา
อ่าฝึกบัดนี้ฝึกอาปากนะผู้ใดผู้ใดอาปากน้อยๆนี่เสียงมันสิบ่บ่ไปต้องฝึกอาปากแล้วก็เปล่งเสียงออก
สร้างคนสร้างปัญญาสถาพรในบวรพุทธธรรมนำวิถี
เดชบุญคุณค่าบารมีด้วยพระคุณความดีพระเทพสิทธาจารย์
มันมันสิมันสิต่อเพราะฉะนั้นต้องเก็บลมได้หลาย มันมันสิต่อยบ่ไอ้เลิศละหานิยมชนมันสิบ่หยุดได้เด้ยมชนชื่นชมนี่ยายมีมากมายนี่ยานำปัญญาพาตนพ้นเข็นได้นี่ตรงนี้แหละคำว่าผ้านี่ก็ต้องมาออกให้ได้นำปัญญาพาตนพ้นเข็น
นำปัญญาพาตนพ้นเข็ญ
อืม
นำปัญญาพาตนพ้นเข็ญ
มันก็สูงศึกษาธรรมนำตนพ้นลำเค็ญได้อยู่เย็นเป็นคนพ้นอบายอืมนี่บ่บัดนี้มันตรงนี้มันสิสิไหวอ่าฟังเบิ่งก่อนเด้อพัฒนาพาตนเป็นคนดีมหาจุฬามาพี่ดีนอดีหลายพัฒนา
พาตน
อย่าขึ้นตามพัฒนาพัฒนา
เป็นคนดีพัฒนาพาตนเป็นคนดีมหาจุฬามาพีดีนอดีหลาย
นะมัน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 สิไอ้นี่เป็นคนดีมหามหาจุฬามหานั่นล่ะมหาจุฬามาพีพีมาพีมหาจุฬามหาจุฬามาพีดีนอดีหลายพัฒนา
ดีนอดีหลายดีนอดีหลาย
พัฒนาพาตนเป็นคนดีมหาจุฬามาพีดีนอดีหลายเอาซ้ำอีกพัฒ
นาพาตนเป็นคนดีมหาจุฬามาพีดีนอดีหลาย
มาพีมาพี
มาพีดีนอดีหลาย
เปล่าอยากลืมที่เดียว
พัฒนาพาตนเป็นคนดีมหาจุฬามาพีดีนอดีหลา พัฒนาพาตนเป็นคนดีมหาจุฬามาที่ดีนอดีหลาย จังแม่นดีหลายดีหลายดีนอจังแม่นดีนอดีนอตายายจังแม่นดีหลายดีหลายมจร อ่าจังแม่นดีหลายเบิ่งว่าอ่าลองว่าเบิ่งจังแม่น
จังแม่นดีหลายดีหลายดีนอ
จังแม่น
ดีนอดีนอตายายจังแม่นดีหลายดีหลายมจร
ดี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 นอ อ่า ดีดีนอดีดีดีนอดีดีดีนอ เอาลองลองว่าพร้อมกันหนึ่งสองสาม ดี
ดีนอ ดีดีดีนอ
พอละ
จงสำบายได้อยู่เย็น
จง
เป็นสุข
ทุกท่านเธอ เหยียดขาออกโลด ตอนนี้ก็ไปฝึกท่อนล่างก่อน
ตอนกลางว่าได้
เออไปไปเรียนท่อนล่างก่อนจังแมนดีเอาลองว่าลองว่าอีกรอบเบิ่งจังแมนดีหลายดีหลายดีนอนลองว่าเบิ่ง
จังแม่นดีหลายดีหลายดีนอ จังแม่นดีนอดีนอตายายจังแม่นดีหลายดีหลายมจร
เอาวันนี้มาใส่มาใส่ลูกเล่น เอ้ฟังฟังเลย จังแมนดีหลายดีหลายมจรจังแมนดีนอ ดีนออนอ นะจังแมนดีนอดีนอตายายเอาลองเบิ่งจังแมนดีหลายไหม
จังแม่นดีหลายดีหลายดีนอ จังแม่นดีนอ ดีนอตายายจังแม่นดีหลายดีหลายมจร
หายใจ ดี
ดีนอน
เอาไหมเอาไหมจังเอาไหมอาจจะอาจจะคนละขี้เอาเอาล่องว่าเองจังแม่น เออ
ทุกฝ่ายต้องต้องยกความ
มจรแล้วก็หายใจดีดีนอเอาตั้งแต่จังแม่นดีหลายไหม จังแม่น
จังแม่นดีหลายดีหลายดีนอ จังแม่นดีนอดีนอตายายจังแม่นดีหลายดีหลายมจร ดี
จังแม่นดีหลายดีหลายมจร ดีดีนอ
โอ้ดีดีหนอดีดีหนอ
ดีดีนอดีดีดีนอแต่ว่าโยมต้องเอาขี้เจ้าของ
ดีดีหนอ
เบิ่งสิสิลองว่าตามๆให้
ดีดีหนอ
จังแม่นดีหลายดีหลายมจร ดีดีนอดีดีดีนอ ได้บ่ เอาลองว่าขี้เจ้าของเบิ่ง
บัดนี้มาออมเสียงนี่บัดนี้ออมเสียงมันนี่บัดนี้ทีมลงนี่บัดนี้เสียงอ่ะ ดีดีนี่
ดีหลายมจร
จังแม่นดีน้อยดีน้อยดีนอ จังแม่นดีน้อดีน้อตายายจังแม่นดีหลายดีหลายมจร
ดี
ดีนอดีดีดีนอ ขอลาท่านทั้งหลาย
จงสำบายได้อยู่เย็นจง เป็นสุขทุกท่านเถิด อย่าลืมอันนั้น ไอ้นอน่ะเล่นเล่นจักหน่อย จังแม่นดีหลายดีหลายดีนอ จังแม่นดีนอ นอ
ตายาย ดีนอ ดีนอ ตายาย
บ่เล่นเล่นนอเดียวนั่นแหละ จังแม่นดีนอดีนอตายาย
จังแม่นดีหลายดี
หลายมจร ดีดีนอ ดีดีดีนอขอลาท่านทั้งหลาย จงสำบายได้อยู่เย็นจง เป็นสุขทุกท่านเถิด
อ่ะบอนบอนเฮาบอนเฮาอันนี้โพดเดี๋ยวเฮาเลยดีหนอบ่นั่นดีดีหนอบ่นั่น มันเลยเฮาเฮาเลยบ่นั่น
มจร
เออมันเลยขึ้น
มจร
มันเลยขึ้นอันนี้เพราะว่ามันเป็นที่สูงดีดีหนอดีหนอดีหนอนี่
เฮาก็
ใส่ลองเอาเอาสิลองลองตั้งคีย์เขาว่าดีดีหนอได้คีย์ใดลองมาเบิ่ง ดีดี
ดีดีนอดีดีดีนอ
เอามาไหมดี
ดีดีนอดีดีดีนอ ขอลาท่านทั้งหลาย
เอาเอาไหมสิสิสิฟังนอกับขอว่ามันสิเชื่อมกันบ่เอาดีดีนอ
ดีดีนอดีดีดีนอ
ต่อเลยเอาไหมดีดีนอ ดีดีดีหนอขอ อ่ะ
ดีดีหนอดีดีดีหนอ ขอลาท่านทั้งหลาย จงสำบายได้อยู่เย็นจง เป็นสุขทุกท่านเถิด
ตอนจบบ่มีปัญหาเหลือเหลือแค่สิมาเชื่อมกันจังใด ดีหลายมจรบัดนี้เฮามามาตั้งดีดีนอเนี่ยล่ะให้มันต่อ
ตั้งงานก็มีก็ได้หรอก
ลอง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 ว่าจังแม่นดีหลายดีหลายมจรแล้วก็มาต่อดีดีนอเบิ่งมันสิได้บ่ลองเบิ่งจังแม่นดีหลาย หนึ่ง
จังแม่นดีหลายดีหลายดีหนอ จังแม่นดีหนอดีหนอตายายจังแม่นดีหลายดีหลายมจร ดีดีหนอดีดีดีหนอ ขอลาท่านทั้งหลาย จงสำบายได้อยู่เย็นจง เป็นสุขทุกท่านเถิด
ถามว่าคีย์นี่ดีบ่ดีเพราะว่าตอนตอนตอนจบเสียงบ่ต่ำ ทุกท่านเธอนี่มันมันบ่ต่ำแต่ว่าตอนอันนี้สิปีนฮอดบ่สิไต่ถึงบ่แค่นั้นคันไต่ถึงนั่นตอนจบสิพอดีเพราะสิบ่ต่ำ เพราะว่ามันลงต่ำนี่ทุกท่านเธอบัดนี้คันเฮาจบจบต่ำโพดมันก็เป็นบ่งามนะแต่คันจบคือคีย์เมื่อกี้นี่คืองามเลย
เศร้าเมื่อยมันหันเมื่อยอยากนอนเลยเศร้าอยากนอน
ปวดขาก็ลุกลุกยาง ลุกย่างได้ลุกย่าง ลุกย่าง
มัน จังว่าดีเนาะดีเด้อมันได้เศร้าอยากนอนบ่อยู่นี่
ดีหนอดีดีดีหนอ ขอลาท่านทั้งหลาย
จงสำบายได้อยู่เย็นจง เป็นสุขทุกท่านเถิด
มันต้องดีดีหนอดีดีดีหนอ
ขอ
ลา
ทั้งหลาย จงสำบาย
ได้อยู่เย็นจง เป็นสุขทุกท่านเถิด